ถึงสอนภาษาไทยอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าชอบเงินบาท
เออ
เอาพยัญชนะลาวมีกี่ตัว
อ่าเรามาดูพยัญชนะลาวมีกี่ตัวพยัญชนะลาวมีกี่ตัว
โอ้ โอเค มีเต้าหกตัว
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกตัว แล้วมีสระมีอะไรไหม
เนี่ยแค่นั้นไง
อ่า เรามาดูเรามาดูอ่ะน้องว่าไปเลยอ่ะข้างบน
นี่เด้ข้างล่างนี่
สระ
นี่พยัญชนะ
เนี่ย
อ่ะ
ตัวอักษรสระ
สระ
สระอะสระอาสระอีสระอีสระอือสระอือสระอูสระอูสระเอสระเอสระแอสระแอสระโอสระโอ
อ่า อืม
อ๋อเหมือนกัน
เหมือนไทยอ่ะ
อันนี้เหมือนกัน R R E E O O A A
เอ อ อออเออเออเอียเอียเอือเอืออัวอัวไอไอ
อืม
อัมอัมอ่าอันนี้
เอาอัม
อันนี้คล้ายกันอันนี้
โอเคอันนี้
อันอันนี้
งอ
หออะไร
อันนี้อักษรคู่ค่ะ
อักษรคู่คืออะไร
อักษรชื่อที่เราเอามาผสมใส่กัน
ใหญ่หอยอ
เอามาผสมใช้กัน
เออ
อ๋อ
งอ
หอกับอะไร
หยอ นอ มอ หลอวอ
อ๋อเข้าใจแล้ว ยังหอหีบกับงองู
ไม่อะไร
ถ้าเติมสระต่อไปก็เป็นหงาเนี่ย
ไม่ใช่งองู
เป็นงอ
อันนี้มันไม่ใช่งองู.
เป็นงอ